กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปฮ่องกงและก็กำลังจะเดินทางต่อไปที่จางเจียเจี้ยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องของฮ่องกงนี่ถ้าคุยกันแค่สักห้านาทีสิบนาทีมันก็จะไม่ได้อรรถรสเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นเมืองที่คนไทยไปเที่ยวกันเยอะแต่ว่ามีจำนวนไม่น้อยที่อาจจะละเลยรายละเอียดอย่างเช่นผมเนี่ย
พี่เล่นเที่ยวกับทัวร์ดิเหมารถบัสวิ่งผมเดิน
ผมไม่ได้เดินตามตอกซอกซอยกินข้างถนน
ไปฮ่องกงก็พี่ไม่เกียจเดิน คราวหน้าไปไปเอาหนังสือผมไม่อ่านนะตามตามผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วตามเลย
ใครที่สนใจอยากจะไปด้วยตัวเองนะครับก็สามารถดูได้จากหนังสือเล่มนี้นะฮะเหยียบย่างจางเจียเจี้ยใครที่อยากจะอ่านนะครับก็ สอบถามไปได้ครับที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ราคาตอนนี้เหลือสามร้อยยี่สิบจากสามร้อยเก้าสิบแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกก็จะเหลือแค่สามร้อยนะฮะก็ติดต่อไปได้ครับที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก ไปต่อกันที่หมูแดงฮ่องกง
เป็ดเป็ดเออโท
อ่ะอ่ะภาพภาพพร้อมแล้ว
ฮานฮาน
ภาพพร้อมแล้วขึ้นมาเลยฮะ
ผมมึนไปแล้ว โอ้ฮาน
เมื่อสักครู่เราอยู่กันที่ สถานี มีเซ็นทรัล
เซ็นทรัล เซ็นทรัลสถานีเซ็นทรัลจะเป็นสถานีที่อ่าแอร์พอร์ตเอ็ก
รถไฟฟ้าทุกสาย
แอร์พอร์ตเอ็กซ์เพรสก็มาที่นี่ก็คือสามารถนั่งรถไฟฟ้าตรงมาจากสนามบินแล้วมาขึ้นที่นี่เลย
ครับ
ผมตอนผมนอนหลายแห่งนะฮะแต่ผมตอนที่ผมนอนด้านฝั่งฮ่องกงเนี่ยผมก็นอนฝั่ง นอนใกล้ๆสถานี
อืม
เพราะว่าลากกระเป๋าขึ้นเข้าโรงแรมได้เลยนะฮะแถวๆนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดจิมซาจุยด้านฝั่งเกาลูนเป็นแบบเดินตามตอกซอกซอยด้านนี้จะเป็นห้างหรู
อืม อ
เอ่อืข้อดีก็คือถ้าเกิดมาช่วง
ม
ฝนตก เพราะว่าถ้าเกิดจิมซาจุยจะเดินลำบากด้านนี้จะเป็นห้างแล้ว
ครับ
อ๋อ
มันจะมีเขาเรียกว่า
มาอยู่ในอาคารแล้ว
สกายวอล์กกับพี่เล็กต่อกันแต่ละห้างแต่ละห้างเพราะฉะนั้นเดินได้โอ้ย
อืมอืม ครับ
มาถึงของกินแล้ว
มาแล้ว โอ้ยนี่ผัดคั่วอร่อยมากนี่นี่นี่ห่านเทพหยุดนิดนึงนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เอาข้าวมา
หนังเหมือนกับเป็ดย่างเลยแดงๆอ๋อเหรอ
มันใช่ลูกห่านไหมเนี่ย เออที่ผู้เพิ่งเกิดร้องกุ๊กกุ๊ก
อืมอืม
โดนฟันหัวโชก
<laughs>
นะหนังกรอบมันเนื้อดูเนื้อมันมันไม่ใช่ห่านอ้วนๆตัวใหญ่ๆนะเหมือนห่านพะโล้บ้านมันเป็นห่านเพิ่งเกิด
โอ้โห อืม อืม
นะฮะแล้วก็
สงสารมันไหม หรือว่ามันมีหน้าที่เกิดมาเพื่อให้อาจารย์
ไม่ใช่ผมคนเดียวคนเขาเปิดมาตั้งกี่สิบปีแล้วภัตตาคารในนี้
ภาพภาพไปต่อแล้ว
ยกกี่
ชื่ออะไรนะ
ยกกี่
ยกกี่ เอ๊เคยไปทานหรือเปล่า
ไข่ไข่เยี่ยวม้านี่เทพไอ้นี่ไม่คือพอมาปุ๊บเนี่ยไข่เยี่ยวม้าจะเอามาวางเลยไม่ต้องสั่งก็วางเลย
ใคร <laughs> เป็นคู่กัน
ถ้าเกิดกินค่อยคิดเงินโอ้โหดูดูมันดูมันนะฮะเพราะฉะนั้นห่างห่านยกกี่นี่ใครก็ต้องรู้จักนะฮะถ้าเกิดไม่รู้จักก็แปลว่ามาอ่านเล่มนี้ได้เลยเพราะว่าเออเราจะมาตั้งมั่นความคิดกันใหม่นะฮะเพราะว่า
อ๋อ
นี่คือหน้าหน้าภัตตาคารเหรอ
แต่ละแห่ง ไม่นี่ขาย สุดยอดอีกอันหนึ่ง
ชา
ไม่ใช่พุดดิ้งมะม่วง
อ๋อ
อืม
ในฮ่องกงอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดไปทีไรผมก็ต้องกินทุกทีพุดดิ้งมะม่วงที่ร้านมังกรทองข้างหน้าร้านเป็นมังกร
น้ำหมวยคนเนี้ย
หรือทองมวยคนนี้ <laughs> อยากรู้จักชื่อเธอเหมือนกัน นะฮะคืออาหมา ส่วนด้านนี้ร้านหนึ่งต้องไปถ่ายรูปชาลีบราวน์คาเฟ่สำหรับคนที่ชอบสนุปปี้
ชาลีบาว อืม
รสเค้กรสชาติ เฉยๆหยุดนิดนึงครับ จบ
มันคืออะไร
จบ
เรือเรือเรือ
ไม่ใช่จบฮ่องกงแล้ว
ฮะ อ่ะมีแค่เนี้ยเหรอฮะ
เอาอะไรกันบ้างไม่รายละเอียดมาอยู่ในหนังสือไอ้ไอ้ตรงภาพภาพวิดีโอมาให้ดูบางส่วนนั้นขี้เกียจดูนานนะฮะเพราะว่าเป้าหมายคือจางจีเจี้ยไม่ใช่ฮ่องกงฮ่องกงนี่แค่เริ่มจากฮ่องกงเนี่ยเรานั่งรถไฟใต้ดินต่อ
อ๋อ อืมอืมอืม แต่ทุกครั้งที่ไปฮ่องกงแล้วพอกลับมาผมก็จะพยายามจะหาหมูแดงที่มันรสชาติเหมือนฮ่องกงทำไมมันไม่มีเลยในเมืองไทยมันเป็นเพราะอะไรฮะ
คนละสูตรมั้ง
มันไม่นุ่มมันไม่
ขนาดว่าภัตตาคารที่บอกว่ามาจากฮ่องกงก็ยังทำไม่เหมือนใช่ไหม
อืม
อืม
มันเป็นเพราะอะไรหมู
มันโม
อากาศที่เลี้ยงหมูอาหารการกินของหมู
ช่างมันผม ผมไม่ไม่ไม่มีความชื่นชอบในหมูแดงขนาดนั้นนะฮะยังไงก็ตามนะครับกลับไปที่ภาพกันแล้วต่อเมื่อกี้เนี่ยฮะเราเดินทางจากฮ่องกงนั่งรถไฟข้ามมาที่ อ่าเซินเจิ้น
นี่สนใจแล้ว
ฮะหยุดนิดนึงครับเซินเจิ้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเมืองเป็นหมู่บ้าน เมื่อสี่สามสิบสี่สิบปีก่อนเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่แต่แต่ป่าเติ้ง
ชายฝั่งอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่าเป็นตรงข้ามฮ่องกง
อืม
ป่าเติ้งแกก็จัดให้เติ้งนี่ คือเติ้งเสี่ยวผิง
ตั้งเสือผิว
ไม่ใช่ตั้งเสี่ยวหานนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เติ้งเสี่ยวผิงก็สร้างเมืองนี้ขึ้นมาเพื่อที่เอามายันกับฮ่องกงเพราะว่าฮ่องกงตอนนั้นอยู่ใน เขตปกครองของอังกฤษนะฮะก็เอามายันกันก็ปรากฏว่าเซินเจิ้นเจริญเติบโตจากหมู่บ้านเล็กๆกลายเป็น
ของอืม
ที่ที่มีคนอยู่ตั้งสิบล้าน ภายในสามสิบปี
แล้วก็เป็น แหล่งรวมของที่คนไทยไปซื้อมาขาย
คนไทยจริงๆไปซื้อกวางเจามากกว่า
อ๋อเหรอ
ไอ้เซินเจิ้นนี่ซื้อซื้อมาถือซึ่งปัจจุบัน
ซื้อไว้ใช้
ซื้อมาใช้
อ๋อราคาดีกว่าหมายถึงว่าเกรดดีกว่าหรือไง
กวางเจาเกรดดีกว่าอยู่แล้วเพราะกวางเจาเป็นแหล่งขายส่งเซินเจิ้นเป็นแค่บางส่วนที่หลงมา
อืมตลาด
ถ้าเกิดจะซื้อเยอะๆเนี่ยต้องซื้อกวางโจว
อ๋อซื้อขายซื้อ
อืมอืม
อ่าแต่ถ้าเกิดจะซื้อมา
มาขายเนี่ยนะไปซื้อกวางเจา
อืม
อ่าถ้าเกิดซื้อ
แต่ถ้าซื้อใช้เองไปซื้อเซินเจิ้นเพราะว่าเขาขายปลีก
อ่าซื้อชื่อเขาก็ขายส่งแต่มันมันคุณภาพของเนี่ยมีให้เลือกน้อยกว่าว่ากวางเจามันใหญ่ที่สุดแล้ว
อ๋อ
นะฮะอ่าแต่เซินเจิ้นมีดีที่น้อง
น้องหมวย
มีถ่ายมาเปล่า
อ่าเซินเจิ้นเนี่ยมาไม่ยากตอนนี้จะนั่งรถไฟจากฮ่องกงมาที่เซินเจิ้นอ่าสามารถขอคนไทยขอวีซ่าเข้าได้เลยไม่ต้องเตรียมวีซ่าเมืองจีนล่วงหน้านะฮะ
อ๋อ
อ่าแต่ต้องเช็คก่อนนะเพราะว่าบางทีเขาปิดเขาจะมีปิดอย่างตอนช่วงที่อ่ามีเอเชียนเกมที่กวางเจาเขาก็ไม่ให้ขอนะฮะเพราะฉะนั้นเช็คล่วงหน้านิดนึงอย่างไรก็ตามถ้าเกิดขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยก็
อ๋อ
อ่าปัจจุบันก็มีเครื่องบินบินตรงจากเมืองไทยไปเซินเจิ้นเลยลงเซินเจิ้นแอร์เอเชียถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็จะไปเซินเจิ้นแล้วก็ไปเที่ยวฮ่องกงต่อบางคนก็ทำทัวร์อย่างนี้ไปเที่ยวเองไปเซินเจิ้นแล้วก็นั่งรถไฟไปฮ่องกง
อืม อืม
อ๋อ
อะไรทำนองอย่างนั้นมีหลายแบบไปเซินเจิ้นแค่ แปดพัน เอง ถ้าผมจำไม่ผิดไปกลับ
ไปกลับ
อ๋อ
อืม
อยู่กี่วัน
ไม่ไม่ค่าเครื่องบิน
เป็นค่าตั๋ว
อ๋อค่าตั๋ว
อันนี้ค่าตั๋วค่อนข้าง peak แล้วถ้าเกิดไม่ peak นี่ถูกกว่านี้เยอะนะฮะอ่า เซินเจิ้นหลักๆต่อเลยครับหลักๆที่ผมไปที่เซินเจิ้นเนี่ยก็คือนี่คือเมืองเซินเจิ้นพยายามจะอ่าฉายภาพไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะว่า
เนี่ยไปทำอะไรที่เซินเจิ้น
ไปเขาเรียก เอ็ม บี เค เซินเจิ้น
อืมหือ
เอ็ม บี เค เซินเจิ้นก็คือห้างมาบุญครองเซินเจิ้น ซึ่งเขาก็เลียนแบบห้างบุญมาบุญครองข้างในก็จะเป็นห้องซอยเล็กๆแต่ที่มาบุญครองไม่สามารถจะทำได้ก็คือมีน้อง
อืม
ใส่
มีรูปมาหรือเปล่าอย่ามัวแต่พูดเนี่ย
ใส่ ใส่บูท ใส่บูทและขาสั้นกุดนั่งไขว่ห้างเล่น iPhone อยู่หน้าบนเก้าอี้พลาสติกอยู่หน้าห้อง พอเราเดินผ่านน้องก็ร้องกันเจียวจ้าเนี่ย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 ตึกไอ้ตึกเนี่ยเห็นไหมปิด
อ๋อ
ไม่เอาจะดูข้างในอ่ะ
สนิท ข้างในถ่ายไม่ได้
<laughs>
หวาดเสียวเขาไม่ให้ถ่ายเพราะว่าเขากลัวโดนเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรมาถ่ายเป็นหลักฐาน
เมื่อหลังกันใส่ใช้กล้องที่มันติดตัวไปได้สิ
ผมไปดูเองดีกว่าเรื่องผมต้องมาถ่ายให้คนอื่นดูนะเนี่ยพี่ได้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเมื่อขึ้นมายิ่งชั้นห้านะโอ้โห
อืม
ดุด ว่า
ตกลงไปซื้ออะไรฮะ
น้องก็จะฉุดเข้าร้าน
อ่าฮะ
เออแล้วก็แล้วร้านมันเล็กมากมันก็เบียดไปเบียดมาก็จะปิดประตูด้วย
แล้วไปซื้อ แล้วไปซื้ออะไร
ผมสงสัยจะแย่ผมพูดไม่รู้เรื่อง
ไปซื้ออะไรเดี๋ยวผมถาม
ไม่ต้องว่าพี่เล็กผมพูดรู้เรื่องที่ไหนเรา
ผมอยากรู้ตกลงไปคือ
ร้องหนีเห่า
น้อง
อ๋อนี่เอาอย่างเดียว
น้องเขาขายอะไรฮะ น้องเขาขายอะไร
ขายกระป๋องกระเป๋าอะไรของนู่นนี่นั่นผมไม่เคยดูสนใจของสักหน่อย นะอีกแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ต้องการจะไปเบียดอัดกับน้องอยู่ในห้องเล็กๆนะฮะคุณผู้ชมก็มาสามารถที่มาที่นี่ได้ที่เซินเจิ้นเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่สองแห่งหลักๆก็คือที่
อืม
อ่าเขาเรียกว่าเมืองจำลองโลกก็คือจำลองของทั้งโลกกับเมืองเมืองจำลองจีนที่ผมพามาดูนี่คือเมืองจำลองจีนใหญ่มากไม่ใช่เมืองจำลองเล็กๆเหมือนที่พัทยานะฮะแต่ละอันนี่อันใหญ่มากแล้วจำลองทั้งจีนมาแปดสิบแปดแห่ง
อ๋อ อ๋อ
ต้องนั่งรถไฟเที่ยว ใหญ่เป็นวันนะพี่เล็กนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีโอกาสไปเที่ยวไหนหรือจะพาลูกหลานมาก็มาเที่ยวได้
อ๋อเนี่ย
นี่อะไรพระราชวัง
ต้นไม้นี่ต้นจริงนะฮะ
นี่พระราชวัง
จำลองเนี่ยนะฮะ
ใช่นะฮะก็มันมันมันไม่ใช่จำลองอันเล็กมันจำลองอันใหญ่
อืม
นะฮะก็ก็ใหญ่พอสมควรก็เราสามารถนั่งรถไฟแล้วก็ลงไปเดินดูทีละจุดทีละจุดได้ว่าแต่ละจุดเป็นยังไงก็จะสานะฮะจริงๆก็ไปหลายแห่งอย่างเงี้ยนี่จำลองสุสานอ่าตะกุราชวงศ์หมิง
อืม
ที่ปักกิ่ง
ครับ
นะผมผมผมจำไอ้พวกหินสลักพวกนี้ได้นะหินสลักราชวงศ์หมิงไปซื้อไปเปิดจริงผมก็ได้อันนี้หลวงพ่อโตเลิศซาน
ใช่ใช่อยู่ลายทาง อืม
นะฮะที่เดี๋ยวพี่เล็กก็ได้ไปเนี่ย
อืม
ส่วนนี้ลาซาที่ทิเบต
อ๋อครับ
นะฮะ ก็จีนก็จัดการมาจำลองซะเพื่อแสดงให้เห็นว่า
ของฉัน
นะฮะแล้วก็นี่วังกวางทองที่ทิเบต
อืม
ก็สามารถไปดูได้นั่งรถไฟพรวดเดียวได้เห็นทั้งเมืองจีนหมดเลยว่ามีอะไรจำลองมาที่นู่นที่นี่ก็สามารถก็ไปง่ายนะฮะที่เซินเจิ้นก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินโผล่พรวดขึ้นสถานีก็เดินเข้าได้เลย
อืม
นะฮะก็ถ้าเกิดมีเด็กเนี่ยผมว่ากะจะพาลูกไป
น่าสนใจ
อืมแล้วก็ตรงตรงตรงกลางตรงทางเข้าตอนแรกเนี่ยก็จะมีพวกร้านอาหารมีศูนย์ขายของโอ้คนเมืองจีนไม่ต้องพูดถึงเพราะฉะนั้นคนมหาศาลนะฮะ
อืม ขายได้ทุกอย่างนี่อันนี้อืม
มีร้านขายของขายกันอุตลุดไอ้นี่ตัดเงา เคยเห็นไหม
ตัดเงาหรือตัดกระดาษ
เขาจะเอาแสงแสงให้เงาให้เรายืนหน้าขวางเงาแล้วก็ตัดโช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 ภายในไม่ถึงนาทีก็ได้รูปนี้ออกมา
อ๋อ
อ๋อ
นะแล้วก็มาพับขาย แต่ที่ดังที่สุดของเซินเจิ้นแล้วคนชอบไปมากนะฮะต้องไปจองคิวกันหน่อยก็คือโชว์เขาเรียกว่าโชว์ อ่า Dragon and the Phoenix
อืม
Phoenix ก็คือนกฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์ในอ่าภาษาจีนเนี่ยก็หมายถึงหงส์
หงส์มังกรหงส์
ฮะ
อ่านี่คือหงส์กำลังเต้นดิ้นจริงๆผมซูมมากกว่านี้ผมตัดทิ้งหมด
อืม
นี่คือหงส์นะฮะแล้วก็มังกรก็คือรอบๆโชว์มันใหญ่มากนะพี่เล็ก
อืม
คนนั่งได้เป็น สองพัน คนน่ะแล้วมองแล้วคนแสดงนี่ไม่ต่ำกว่า
อ๋อ ครับ
สองสามร้อย อ่ะ นะฮะ
โอ้
ซึ่งถ้าดูมาโชว์นี่ค่อนข้างใหญ่มากแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดอ่านเล่มนี้เนี่ยโชว์ที่ใหญ่ที่สุดนี่คือโชว์ของจางอี้โหมโชว์จิ้งจอกขาว
โชว์ใหญ่
ซึ่งอันนั้นอยู่ที่จางเจียเจี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ตอนนี้ดู ไอ้นี่มันผีเสื้อคล้ายๆกันอะผีเสื้อกับมังกรอืม
ผีเสื้อ
อืมที่แรกผมคือผมเองผมไม่ค่อยชอบดูโชว์นะฮะคุณผู้ชมต้องเข้าใจอ่าพวกโชว์โชว์แต่พอไปดูอันนี้แล้วมัน
มันอลังการ
มันสะใจเดียวคนแสดงมีช้างมีม้ามีอะไรวิ่งกันยิงกันบุมบัมบุมบัมนะฮะ
อืม คือมันไม่ใช่เป็นโรงละครนี่มันเป็น
มันเป็นลานกลางแจ้ง
ลานกลางแจ้งใหญ่
ฮะเนี่ยเห็นไหมนะสาวก็น่ารักแล้วยิ่งถ้าเกิดเราซูมเข้าไปมีกล้องโอ้โห อันนี้พยายามจะตัดออกนะฮะเพราะว่าอืม
ไปดูเองดีกว่า
ไม่ใช่เพราะว่า สงสารเยาวชน
อ๋อ
นะฮะเราก็ต้องควรจะมีอะไรบ้างนะฮะเห็นไหมเนี่ยจะมีแต่ปัญหาก็คือที่เซินเจิ้นเนี่ยมันไม่มีเรื่องราว
อ๋อ
คือโชว์ดังๆเนี่ยของเมืองจีนเนี่ยจะมีอยู่สี่อันนะฮะเอ่อเรื่องของจีนจีนที่ดังๆก็คือเรื่องแรกก็คือ นางพญางูขาว อันที่สองก็คือรักทลายกำแพงร้องไห้กำแพงทลายกำแพง
ๆอือหือ
แล้วก็อีกสองงานจำไม่ได้ อันหนึ่งคือจิ้งจอกขาวแต่ที่นี่เนี่ยไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยกลายเป็นว่ารวบรวมประเพณีต่างๆของจีนมาประวัติศาสตร์บ้างจีน
อ๋อ
โชว์กายกรรมโชว์สิงโตโชว์อืมอืม
อันนั้นมา เต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ใช้เลเซอร์ใช้ควันเห็นไหมเลเซอร์ควันหมดในวีดีดีวีดีมีเสียงให้ฟังนะฮะแต่อย่าฟังเลยฟังเสียงผมดีกว่านะฮะ สาวก็อันนี้เป็นนก ฟีนิกซ์บินมาตอนจบเห็นไหม
อืม
ก็จะค่อยๆก้าวมาช้าๆช้าๆก็จะใช้เลเซอร์กับใช้ควันนะโชว์ยาวประมาณสักสักชั่วโมงหนึ่งถ้าไปเองเนี่ยต้องรีบไปจองที่นั่งแต่ถ้าเกิดไปกับทัวร์เขาก็จองให้คุณเองนะฮะไอ้ตัวนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง ฟุบๆตอนนี้มาถึงกวางโจว
อ้าวเดี๋ยวจากเซินเจิ้นมากวางโจวไงฮะ
หยุดนิดนึงฮะ
เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> นั่งรถ
เอานะฮะเพื่อคอนโด ที่เพิ่งไปจองมา
โอ้ คิดถึงเครื่องซักผ้าว่าคุ้มกันไหมว่าเครื่องซักผ้าราคาหมื่นหนึ่งนี่นะ รู้สึกใช้พลังงานเยอะเกินไปแล้ว
อ่านะหมื่นหนึ่งนี่แจกแค่ครึ่งเบรกเองนะ
ทั้งเดือน ครึ่งเบรกกับผีอะไรรอบไปสิบเบรกกับหมื่นหนึ่งอะ ยังไงก็ตามนะฮะ อันนี้คือกวางโจว
เมื่อกี้จากเซินเจิ้น
เอ่อเถิบเถิบนิดนึงฮะต่อต่อต่อมีเถิบ
บางโจจะอาคารจะเก่าๆหน่อยนะ
มันก็ไม่ค่อยเก่านะพี่เล็กแต่นี่ไอ้นี่จะให้แพนผมแพนกล้องมาผมถ่ายจากอาคารสูงนะ
อ๋อ
อ่าจะให้แพนกล้องไปจนถึง สิ่งที่เราเรียกกันว่า อันนั้นแหละ
มีแม่น้
แม่น้ำเนี่ยเหรอฮะ
นะหยุดนิดนึงครับ แม่น้ำสายหลักของจีนมีอยู่สามสายสายแรกเรียกว่าฮวงโห นะฮะฮวงโหก็คือแม่น้ำเหลือง
อือหือ
แม่น้ำเหลืองนี่อยู่เหนือสุด เหนือสุดของจีนก็คือจะน้ำที่ฮวงโหไหลออกเนี่ยจะไหลออกทะเลที่เรียกว่าทะเลเหลือง จะอยู่ตรงปากทะเลเหลืองที่อยู่ก็คือแม่น้ำก็คือเมืองเซี่ยงไฮ้
ำอ๋อทางด้านตะวันตะวันตก
ก็ไม่ใช่โทษทีเซี่ยงไฮ้อันที่สองโทษทีอยู่ใกล้ๆแถวๆปักกิ่งด้านเหนือ
อือหือ
สายที่สองก็คือแยงซีเกียง แยงซีเกียงเนี่ยออกที่เซี่ยงไฮ้ อยู่ตรงหัวปาก
โอ้โหไปปักกิ่ง
อ่า
แยงซีเกียง
ปักก็เฉียดเฉียดกันนะว่าง่ายๆแยงซีเกียงเนี่ยปากแม่น้ำเซี่ยงไฮ้
อือหือ แยงซีเกียงมาเซี่ยงไฮ้ อืม
แล้วอันที่สามแม่น้ำของจีนสามสายเนี่ยแม่น้ำถ้าเกิดสองอันนี้อยู่ทางเหนือถ้าเกิดทางใต้ของจีนเนี่ยมีอยู่สายเดียวที่ดังที่สุดก็คือแม่น้ำจูเจียง
จูเจียง
นี่คือจูเจียงแม่น้ำไข่มุก
อือหือ
ซึ่งแม่น้ำไข่มุกเนี่ยก็จะไหลออกที่กวางเจา
อืม
ผ่านกวางเจา ไปออกปากแม่น้ำเซินเจิ้นก็อยู่ตรงนั้นเกาะฮ่องกงก็อยู่ปากแม่น้ำจูเจียงเพราะงั้นทั้งสามอันเนี่ยจะเขาเรียกว่าสามไข่มุกแห่งจูเจียงหรือสามเหลี่ยมเศรษฐกิจแห่งจูเจียงก็คือฮ่องกงเซินเจิ้นกวางเจาส่วนหมาเก๊ากับซูไห่ใช่ไหม
อือหือจูไห่
อืมอันนั้นเป็นแค่ เล็กลงมายังไม่ถึงสามไข่มุกเพราะเมืองมันใหญ่สู้ไม่ได้
อือหือ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงที่นี้เนี่ยก็คือ กวางเจากับฮ่องกงห่างกันประมาณสักร้อยยี่สิบกิโลเซินเจิ้นอยู่ตรงกลางนะฮะเพราะฉะนั้นก็แป๊บๆถึงรถเดี๋ยวนี้มันใช้รถไฟฟ้า
อืม
พลังสูงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดจากเมืองไทยไปกวางเจานี่ง่ายมากเครื่องบินบินกันเพียบสายการบินบินประจำก็ไชน่าอีสเทิร์น
อือหือ อือหือ
การบินไทยก็บินนะฮะไม่ยาก
เพราะฉะนั้นใครที่จะไปซื้อของขายต้องเป็นที่นี่ใช่ไหมซื้อของกลับมาขาย
นี่คือเมืองขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
เพราะว่ากวางเจาเนี่ยดังมาตั้งแต่อดีตแล้ว
อืม
อดีตของกวางเจาเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันเป็นดินไม่ค่อยดี นะฮะก็พวก
มีกายกรรม อ้าวผมจำได้ตอนเด็กๆเขามี
กายกรรมกวาง
ใช่
กายกรรม
เจา
ก็จะเหมือนกัน
อืม
เอ่อช่างเถอะเอ่อมีแพะ
<coughs>
ดินไม่ค่อยดีเขาก็เลยคนกวางเจาก็เลยอด ก็มีพ่อกับลูก พ่อก็ไปกู้เงินมา
อืม
มาซื้อข้าวกะจะขายรัฐบาลแต่ปรากฏว่าปลูกเสร็จแล้วข้าวตายเพราะว่าเจอฝัดเว
อืม
อืม ปลูกไม่ขึ้น
ประมาณนั้นน่ะ
ดีไม่ดีอืม
ก็โดนยากุซ่าจับไปตืบ ลูกก็เลยร้องไห้ด้วยความ อนาถผมไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เทพเจ้าห้าองค์ก็เลยขี่แพะลงมา
อืม
ลงมาที่นี่แล้วแพะแต่ละตัวก็คาบรวงข้าวมาเทพเจ้าก็เลยมอบพันธุ์ข้าวพิเศษให้เป็นพันธุ์ข้าว
อืม
จี เอ็ม โอ นะฮะเสร็จแล้วก็
ปลูก
ปลูกแล้วก็บอกว่าข้าวขึ้นดี ลูกก็เลยรวย
เอาไปจำนำกับรัฐบาล
แพะเนี่ยก็ แข็ง
ครับไปแพ้ก็ไปเป็น
กลับ กลับสวรรค์ไม่ได้
โดนตำรวจจับ
กลายเป็นแพะแข็งห้าตัว
อืม
นะฮะก็แพะของกวางเจาก็เลยเป็นสัญลักษณ์
ของเมืองอืม
เป็นแพะนะฮะตอนที่แข่งเอเชียนเกมก็ใช้แพะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็เจริญขึ้นเรื่อยๆจนท้ายสุดเป็นเมืองเมืองท่าเพราะฉะนั้นเมืองท่าเนี่ยก็เลยเป็นเมืองท่าสำคัญอันดับหนึ่งของจีนเป็นเมืองท่าที่เปิดให้ต่างชาติเข้าเป็นที่แรกด้วย
อืม อืม
ต่างชาติจะเข้ามา ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นจะเข้ามาค้าขายจะเข้ามาสร้างอะไรก็ที่กวางเจาได้ปัญหาของเมืองท่าก็คือว่ามันเป็นเมืองท่ามันไม่ใช่เมืองหลวง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างปักกิ่งเนี่ยมันจะมีพระราชวังมีอะไรกวางเจาไม่มีพวกนั้น นะฮะเพราะมันเป็นเมืองท่า ตอนนี้เมืองเจากลายเป็นเมืองท่าขายส่งของขายส่งของเมืองจีนทั้งหมดเนี่ยก็จะมาอยู่ที่กวางเจาเราก็จะเคยได้ยินกวางเจา Trade Fair
อืม
มีทัวร์เมืองไทยพาไปนักธุรกิจไปกวางเจา
อืม
Trade Fair ก็ไปซื้อของเลยของก็จะแบ่งเป็นย่านย่านย่านนี้เป็นย่านเครื่องหนังย่านนี้เป็นย่านเครื่องไฟฟ้า
อืม
ย่านนี้เป็นย่านสำเพ็งของแบบขายในสำเพ็ง
อ่าฮะ
ไปเหมาไม่ได้เลยพี่เล็ก
อืม
ก็จริงๆกะว่าพระอาทิตย์แฟร์ครั้งที่สี่ก็
จะไปเอามาขาย
อืมไม่เร็วฮะ
มือตก
แต่อย่าเลยฮะ
<laughs> เอา
ปลาสลิดคุณพี่เล็กยังไม่มาเลยฮะ
มันลำบาก
เลี้ยงอยู่เหรอฮะ
มันลำบาก
โดนปลาช่อนแดกโซแล้วต่อเลยครับเห็นไหมฮะเฮ้ยแต่กวางเจานี่เป็นเมืองจีนที่ผมชอบมากนะตอนที่ผมนั่งเครื่องบินขึ้นลงเนี่ยโอ้โหมันเปิดไฟเนี่ยสะพานนี่แบบปุ๊บปั๊บ
อ๋อ จีนเขาเขาเปิดอยู่แล้ว
แล้วกวางเจานี่เป็นเมืองเป็นเมืองเป็นเมืองที่ไฟแบบ
เปิดทั้งประเทศอะไฟอะ
เหมือนดิสโก้เทคอะดูจากเครื่องบินเนี่ยโอ้โหมันมันแต่งเพลงเขาแต่งไฟไว้คือแต่งไฟไว้สะพงสะพานนี่
ปั๊บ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 อะไรเงี้ยเลยอืม อืม
คือคือที่เขาเปิดไฟเนี่ยเพราะว่าเขาทำฮวงจุ้ยในแต่ละที่แ
อ้าว
เอาเหรอ
ต่บ้านบ้านเราเนี่ย ขนาดร้านอาหารยังไม่อยากจะเปิดไฟกันเลยฮะ
นี่มันตื้อไปหมดเลยเมืองเมืองไทยมันค่อนข้างมืดนะฮะ
อ่าฮะ คือคือเขาเปิดไม่ได้เปิดแค่เฉพาะตอนกลางคืนนะกลางวันเขาก็เปิด
อืม
เพราะเขาถือว่าไฟมันก็จะนำพาเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาด้วยหรือล้างอัปมงคลอะไรพวกนี้ด้วยอืม
อืม อ้าว
โอ้เราไปเปิดไฟที่ภาควิชาบ้าง อันนี้เมืองต่างๆนะฮะกวางเจาอีกอีกอย่างนึงที่ชอบก็คือกวางเจาไม่เหมือนกับพวกปักกิ่งเสฉวนหรืออะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่าเมืองที่กวางเจาในต้นไม้เขาเยอะ
อืม
เขาเป็นเมืองแห่งดอกไม้ผลิดอกไม้บานเพราะว่ามันเป็นเมืองที่เยื้องมาทางใต้
อ๋อ อืม
ทางเหนือเนี่ยมันจะมีพวกฤดูกาลเมืองมันก็จะแห้งๆทางใต้นี่ต้นไม้มันเขียวชอุ่มตลอดปีเขาก็จะจะมีพวกต้นไม้พวกต่างๆปลูกอยู่เยอะมากเยอะกว่ากรุงเทพเยอะเอาไว้ง่ายๆนะฮะไม่ว่าใครจะเป็นผู้ว่าก็
อ่าฮะ
ยังไงต้นไม้กรุงเทพก็โกรนเหมือนเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็
อันเดียวนิดหนึ่งฮะ
อะไร
เห็นป้าย Adidas ใช่ไหม
เย่
อืม
ที่นี่ของของจีนนี่ของแท้หรือเปล่าฮะ
โรงงานอยู่นี่
มันมีทั้งแท้ ทั้งไม่แท้
อืม
ต้องหาเอาเอง
อืม
โรงงานอยู่นี่หมดพี่เล็กเพราะว่า
เออ
ของเกาหลีเสื้อผ้าที่บอกเขาว่าเสื้อผ้าเกาหลีก็มาจากนี่
อืม
มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะติดตราอะไรเพราะที่นี่เนี่ยไม่มีไม่มีที่ไหนที่จะสามารถขายส่งได้ในราคาถูกเท่านี้
เพราะฉะนั้นของแบรนด์เนมยี่ห้อดังๆอิตาลีอะไรทั้งหลายมันก็ผลิตที่นี่
อืม
ใช่แต่ปัญหามันมีอยู่นิดนึงเท่านั้น เราซื้อไม่ได้
เพราะ
เพราะว่าซื้อทีละชิ้นก็ไม่ขาย
อ๋อ
มันเสียเกียรติ
อืม
แต่มันจะมีบางที่อย่างย่านเครื่องหนังเนี่ยขาย
ขายปลีกได้
นะ
อืม
อืม
อย่างของเมืองจีนเดี๋ยวนี้เขานิยมหลี่หนิงต่อเลยครับ ถ้าเกิดเมืองกวางเจานี้จะเป็นถนนหลักถ้าเกิดจะไปถนนคนเดินเนี่ยต้องไปเดินที่ถนนปักกิ่ง ซึ่งถนนปักกิ่งเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นกระจกให้ดูว่าเดิมทีก็เป็นถนนเก่าแล้วก็สร้างใหม่ทับขึ้นมาเรื่อยๆไอ้เมื่อกี้เป็นกระจกให้ดูถนนเก่า
อ๋อ อืม
ส่วนร้านค้าเนี่ยฮะก็จะเห็นอยู่ว่าเรียงรายตามข้างๆทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพียงแต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงว่าร้านที่กวางเจาเนี่ยสู้ร้านที่ฮ่องกงไม่ได้
อืม
เรื่องแฟชั่นนี่ยังตามตามหลังอยู่
อืม
ห้างใหญ่ๆก็มีเช่นห้างอย่างนั้นครอกก็งั้นห้างใหญ่ๆก็มีเช่นห้างแกรนบาย นะฮะส่วนใหญ่ทัวร์ไทยถ้าเกิดไปกวางเจาก็ต้องมาเดินที่ปักกิ่งกันนิดหน่อยนะฮะ
ถนนปักกิ่งเนี่ยนะ
ถนนปักกิ่งเป็นถนนหลักที่คนไทยจะต้องไปเดินอยู่แล้วนะฮะก็มีพวกร้านกิ๊บกิ๊บก๊อบก๊อบขายของแบบ อ่าก๊อบก๊อบอยู่
อืม
บ้างนะฮะแต่ไม่ได้มีมากมายอะไรนักแต่ถ้าเกิดจะเอาจริงจังเนี่ยต้องไปย่านถนนปักกิ่งมันเป็นถนนแบบร้านเล็กๆไงมันรวมๆกันเหมือนสยามเหมือนอะไรเนี่ยแต่ถ้าเกิดไปย่านเหมือนกับเราไปซื้อคอมพิวเตอร์เราไปพันทิป
อืม อืม อืม
ของกวางเจาก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดจะซื้อกระเป๋าหนังเครื่องหนังอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องไปให้ถูกย่านนี่ไงหยุดนิดนึงครับนี่คือรถไฟฟ้าหนึ่งในสิบสามสาย
ที่สร้างเสร็จภายในสามปี
อย่า
อืม
พี่เล็กกำลังหัวเราะคิกักด้วยความดีใจว่าลาดพร้าวจะมีรถไฟฟ้าแล้ว
สามปีให้เสร็จ
ของเราเป็นสิบปีฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เเรามาอยู่กวางเจาเป็นอันดับสุดท้ายเพราะว่าจากกวางเจาเนี่ยมันเป็นฮับที่จะบินต่อไปที่จางเจียเจี้ยได้
อ๋อ
คือจางเจียเจี้ยมีเครื่องสนามบินแต่ตอนต้องมาตั้งต้นที่กวางเจาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องบินบินไปจางเจียเจี้ย อ่าซึ่งมันใกล้ที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นทัวร์ไทยเนี่ยเกือบทุกทัวร์จะมาเหมือนกันก็คือมาที่นี่แล้วมากินร้านอาหารนี่ผมเช็คมาหมดแล้วเปิดเว็บดูแล้ว
อืม
ซึ่งร้านนี้เนี่ยคนนิยมมากินเพราะว่ามีห่าน หยุดนิดนึงฮะ
ผ่านเป็นๆด้วย
ห่านอยู่ในตะกร้าเลยเนี่ยนะฮะ
ก็ตอนจบก็เดี๋ยวเขาถืออีโต้
เนี่ยสับตัวนี้เลยอาจารย์
อ้าวแล้วเขาจะเอาห่านไว้ทำไม
อ๋อนึกว่าโชว์เฉย
ใครบ้าเอาห่านมาใส่กระลังโชว์หน้าร้าน
คือปกติเราก็จะเห็นพวกปูปลากุ้งหอย
ซึ่งดูจาก
เออ
ว่ายอยู่ในตู้อันนี้ก็แล้วเขาก็ตักมาทอด
เออ
อันนี้เป็นเป็นเป็นอย่างนี้เลยเหรอฮะ
งั้นดูตาห่านเลย
นี่คือตัวที่อาจารย์กำลังจะทานใช่ไหม
มันมีมันมีอยู่สองทางในความคิดทางหนึ่งก็คือว่ามันอ้วนปุดน่ากินหน้าเลยถืออีโต้แล้วหันโชว์คอกระเด็นอย่างเงี้ย
อืม
อ่าก็อีกทางหนึ่งก็บอกว่ากินลงกันได้ยังไง
ซึ่งอาจารย์มอง
แล้วมันอยู่ในรางไงไม่เล็กเห็นไหมแล้วมันก็ไม่ไปไหนนะทำตาปริบๆเวลาใครเดินเข้ามามันก็หันมายิ้มให้ ทั้งคือ
เนี่ยภาพภาพภาพต่อเลยฮะภาพ
คือ ไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเห็นไหมรังแค่เนี้ย
อ่าว่า
นอกจากห่านนี่เริ่มไม่อยากกินห่านก็กินไก่ฟ้า ไก่ฟ้านี่ยังกระตือรือร้นอยากออกจากกรงเข้าใจว่ารู้ว่าตายแน่นะฮะ
มีราคาพร้อม
อ๋อมีหมดสั่งได้เลยคนจีนชอบกินไก่ฟ้าชนิดนี้หรือไม่กินไก่ฟ้าก็ซัดตัวนี้เลย
อืม
โดบนะฮะก็คือ
งู
งูใช่
อืม
เฮ้ย
ซึ่งก็เลือกกินได้นะฮะอาหารทะเลก็มีให้กินเยอะแล้วแต่ว่าชอบกินอะไรหยุดนิดนึงครับอันนี้เป็นอาหารเด็ดประจำกวางโจว
สารนี่น่าสงสาร อืม
อาหารเด็ดก็คือเขาเรียกหอยเชลล์วุ้นเส้น
อ่าฮะ
อืม
อร่อยมาก ถ้าเกิดคุณสามารถแย่งคนอื่นในทัวร์ทานทัน
อ๋อเขาจะเสิร์ฟมันเป็นจานนั่น
เขากินอะไรไม่ทัวร์จีนเนี่ยมันก็มันโต๊ะหมด
นั่นเลย
อืม
ก็คือลงโต๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อ๋อปกติปกติผมมาเป็นจานๆเฉพาะคนไงฮะ
ไม่ต้องแย่ง
มันคนละทัวร์กันนะนั่นทัวร์จันหมาฮะ
เอา อ๋อ
นี่เที่ยวกับธรณ์นะจนๆนะฮะต่อครับต่อต่อจะจบแล้ว
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
ต้องรีบกินให้เร็วที่สุดเพราะว่าอย่างอื่นกินไม่ได้
อันนี้ผัดผัก
ผมกินไม่เป็นมีเล็ก
อืม
อาจารย์ไม่กินผัก
หน่อไม้ฝรั่งนี่อันนี้ต้องกินเป็นแน่ขาหมู
อ่าซี่โครงหมูไม่ใช่ขาหมูก็โอ้อะแต่อาหารกวางเจาเนี่ยอ๋อนี่หยุดอันนี้ดีอ่าทั้งทัวร์ได้กิน
อ๋อซี่โครงหมู
ครั้งเดียว แล้วก็ตัวเดียวเป่าฮื้อ
คือ อ๋อ
นะเป่าฮื้อตัวเล็กๆรสชาติกรอบนุ่ม
อ๋อนี่เป่าเฮือฮะอันผมนึกว่าอันนี้มัน เพราะปกติผมจะกินตัว ใหญ่กว่าฝานี่ไง
อาจารย์หมาเขาน่าเจอกันนะฮะ
เล็กขนาดนี้ผมไม่รู้มันเรียกว่าเป่าฮื้อหรือเปล่า ภาพภาพต่อเลยฮะ
ดูแล้วหมดอารมณ์ เอ่อแต่กินข้าวนี่ต้องเข้าใจว่ากวางเจานี่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่แถวนี้นะฮะ อันนี้ไก่ นะฮะก็ดีที่สุดแถวนี้แล้วจะกินก็รีบกินเพราะเดี๋ยวไปจางเจียเจี้ยนี่จะจะหนักกว่านี้พอถึงเฟิ่งหวงนี่เกือบตาย
ไม่มีอะไรกินเหรอ
ไม่มีคราวนี้ต่อให้ไปจานหมาก็ไม่สามารถจะสรรหาอะไรมากินได้
อืม
คืออาหารมันจะค่อนข้างลดคุณภาพลงเรื่อยๆซึ่งถ้าเกิดหยุดอยู่ที่ไก่นี่ก็ไม่แปลกนะฮะ
งั้นเราหยุดกันเรื่องราวของจางเจียเจี้ยกันที่ภาพตรงนี้แล้วกันนะครับกลับมาที่สตูดิโอเราจะ ต้องลากันแล้วครับหมดเวลาแล้วฮะอย่างน้อยวันนี้เราได้เห็นเรื่องราวของการเดินทางที่จากกรุงเทพ ถ้าจะไปภูเขาอวตารที่จางเจียเจี้ยเนี่ยเราไปลงกันที่ฮ่องกงนะครับไปนอนค้างกันสักคืนนึง
อืม
ช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆ
อืมอืม
นะฮะเสร็จแล้วก็นั่งรถไฟต่อไปเซินเจิ้น
อืม
แล้วก็จากเซินเจิ้น ไม่จำเป็นต้องค้างก็ได้
อืม
เป็นทางผ่าน
ได้
นะฮะแล้วก็นั่งรถไฟต่อไปที่กวางเจา
ใช่ไม่มีใครทำงั้นหรอก
ทำไม
เขาก็บินจากกรุงเทพไปกวางเจา
แต่ไม่เป็นไรอันนี้ถ้ามีเวลาถ้ามีเวลานะฮะและจากกวางเจาซึ่งจะเป็นครั้งต่อไปแล้วที่เราจะขึ้นเครื่องไปที่จางเจียเจี้ย
ใช่
นะฮะแต่ว่าถ้าใครรีบร้อนอยากจะอ่านก่อนทั้งหมดหรือจะดู ดี วี ดี ที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่ไปดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับเหยียบย่างจางเจียเจี้ยนะฮะรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนี้ ทุกขั้นตอนทุกเส้นทางการเดินทาง
รายละเอียดดีกว่านี้ฮะ
อืมนะฮะ
อันนี้ก็กัก
เล่มนี้เนี่ยปกติราคาสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนนี้ก็เทปนี้ออกอากาศวางแผงแล้วนะครับก็โทรสั่งซื้อได้ครับในช่วงพิเศษแบบนี้เขาลดให้เหลือสามร้อยยี่สิบและก็ถ้าเป็นสมาชิกของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็จะเหลือสามร้อยบาทจัดส่งให้ถึงบ้านครับโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม และก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก ครับ นี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังของเราทั้งหมดได้นะครับบนเว็บไซต์เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วิดีโอ หรือ ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์หาคำว่าทอนทัวร์ทีวี ที เอช โอ เอ็น ที โอ ยู อาร์ แล้วก็ ที วี นะครับจะมีรายการย้อนหลังให้ดูทุกตอนทุกช่วงที่ผ่านมาครับ
หมดแรง
พี่เล็กครับปิดรายการ
หิวข้าว <laughs> อยากกินห่าน
อยากกินห่าน เฮ้ย
เดี๋ยวต้องไปกินห่านท่าดินแดงแถวบ้านผม
หมดเวลาแล้วครับวันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยทีมงานทุกคนของเที่ยวกับธรณ์เราต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าคราวหน้าเราจะขึ้นไปเหยียบภูเขาอวตารแล้ว
มัง
อืม
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ